พ่อไปเลี้ยวกลางแยกน้ำวน โอ้โห เดี๋ยวดูนะ เอียงไหม เอียงไหม เรือเปล่าๆนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ลากสินค้านะคะ ดูยังไหลนะไหลเขาไหลเลยนะคะ ไหล เอ้ดูนะรถขนาดกำตูมโอ้โห ขนาดเรือเปล่าๆนะคะเนี่ย ท่านผู้ชมลองคิดดูว่ามันมีสินค้านะ ดึงเรือเหล็กมาด้วยจะขนาดไหน ถึงต้องใช้ถึง4หัวเรือลาก5ตอนนี้ก็5หัวเรือลากมาหลายวันแล้วนะคะ หนักหน่วง